เรื่องของสินเชื่อวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการรวมหนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีสินเชื่อตัวใหม่ๆออกนะครับ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ หลายคนกู้สินเชื่อตัวใหม่ๆไม่ได้นะครับ แต่ทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้คุณหายใจคล่องขึ้นก็คือรวมหนี้ไว้ที่เดียวนี่นะครับ รวมหนี้จากสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเงินด่วนนะครับ บัตรเครดิต หรือว่าบัตรกดเงินสดนะครับ มาอยู่ที่แบงก์ใหม่แบงก์เดียวนะครับ รวมหนี้เป็นก้อนเดียวในวันนี้นะครับ จะทำให้คุณลดภาระยอดผ่อนชำระต่อเดือนนะครับ ทำให้สบายขึ้น หายใจคล่องขึ้นนะครับ เพิ่มสภาพคล่องทางการเงินได้นะครับ พอเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน คุณก็จะบริหารเงินต่อเดือนได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็เกี่ยวกับสินเชื่ออยู่นะครับ แต่อยู่ในหัวข้อของ Balance Transfer ครับผม ผมพยายามจะพูดเพื่อให้ฟังได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นบริการนะครับ บริการรวมยอดหนี้ Balance Transfer ครับ สามารถทำได้นะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำหรือเจ้าของกิจการนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะพูดถึงสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลตัวนี้ครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ เรื่องของวันนี้นะครับ จะพาให้คุณรวมหนี้ไว้ที่เดียว ลดภาระยอดผ่อนชำระนะครับ เทรนด์ตอนนี้มาแรงแนวนี้มากครับ เพิ่มสภาพคล่องแล้วก็บริหารเงินได้สบายๆครับ ในวันนี้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลของตัวนี้ครับ กรุงศรีครับ บริการ Balance Transfer ครับจุดเด่นนะครับเขาว่าไว้ดังนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลย ช่วยคุณบริหารหนี้นะครับทำให้รวมหนี้ไว้ก้อนเดียวนะครับผม แล้วก็แบ่งเบาภาระคุณได้นะครับทำให้ผ่อนชำระต่อเดือนน้อยลงครับ แล้วก็ทำให้คุณประหยัดเวลานะครับ ถ้าคุณถือหลายตัวคุณก็ต้องวิ่งไปชำระหลายที่หรือว่าชำระหลายครั้งใช่ไหมครับ แต่พอคุณรวบหนี้เป็นก้อนเดียวแล้วนะครับ คุณก็ไม่ต้องวิ่งไปชำระค่างวดหลายที่แล้วครับ ก็ชำระแค่ก้อนเดียวเท่านั้นครับ และสุดท้ายครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้คุณครับผม โดยที่ตัวนี้นะครับสามารถนำวงเงินส่วนต่างนะครับให้คุณไปใช้จ่ายได้นะครับ ถ้าคุณมีวงเงินส่วนต่างนะครับ ถ้าคุณสนใจตัวนี้นะครับ มาดูคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัครกันครับ ข้อแรกเรื่องอายุนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ สองนะครับ รายได้ตามหลักเกณฑ์ของธนาคารเขา ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ รายได้รวมต่อเดือนนะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ให้รายรับของคุณหรือยอดขายต่อเดือนนะครับ สองแสน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ ส่วนอายุงานนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ ให้ผ่านการทดลองงานนะครับ แล้วก็อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปครับ และถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ให้มีอายุกิจการนับตั้งแต่วันจดทะเบียนขึ้นไปนะครับ สาม ปีขึ้นไปครับ สุดท้ายครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงานครับ ดูเกณฑ์ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับแบงก์อื่นๆที่เป็นประเภทรวมหนี้นะครับ อาจจะดูว่าเกณฑ์รายได้นะครับ เขาเอาสูงระดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของยี่ห้อนี้เขานะครับ กรุงศรี Balance Transfer นะครับ บริการนี้เขามีขึ้นมาเพื่อรวมหนี้ไว้ที่เดียวจริงๆครับ ลองมาฟังเอกสารของเขากันไหมครับ ว่ามันง่ายหรือว่ายุ่งยากแค่ไหนครับ อย่างแรกถ้าคุณเป็นพนักงานที่มีรายได้ประจำนะครับหนึ่งครับสำเนาบัตรประชาชนสองนะครับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับหรือว่าจะเป็นหนังสือรับรองการทำงานนะครับที่ระบุเงินเดือนตำแหน่งแล้วก็อายุงานนะครับสามนะครับเอาสำเนา statement นะครับย้อนหลังสามเดือนครับกรณีนะครับถ้าคุณมีรายได้อื่นๆเพิ่มเติมจากฐานเงินเดือนคุณนะครับขอสำเนาบัญชีเงินฝากก็คือ statement นี่นะครับย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือนให้เขาด้วยครับสี่นะครับอันนี้สำคัญนะครับถ้าคุณจะรวมหนี้ไว้ที่เดียวนะครับคุณต้องใช้สำเนาใบแจ้งหนี้ของสถาบันการเงินอื่นๆมาด้วยครับผมห้านะครับคำขอใช้บริการให้นำเงินจากวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลไปชำระหนี้สินส่วนบุคคลของสถาบันการเงินตัวอื่นๆก็คือตัวที่เราจะรวมหนี้นี่แหละครับแต่กรณีถ้าคุณเป็นลูกค้า payroll ของธนาคารกรุงศรีเขาอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องส่ง statement หรือหน้า book ให้เขาก็ได้ครับถ้าคุณเป็น payroll ของกรุงศรีนะครับแล้วในอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณเป็นกรณีเจ้าของกิจการนะครับเอกสารที่ใช้นะครับก็หนึ่งนะครับสำเนาบัตรประชาชนสองนะครับหนังสือรับรองบริษัทนะครับแล้วก็สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทคุณนะครับสองตัวนี้เอาอายุไม่เกินสามเดือนนะครับสามนะครับเอา statement ย้อนหลังนะครับที่รายได้รายรับเข้าเนี่ยหกเดือนย้อนหลังนะครับเอาทั้งบัญชีส่วนตัวนะครับแล้วก็บัญชีเจ้าของกิจการครับสี่นะครับใช้ใบทะเบียนการค้าด้วยในกรณีที่ไม่ใช่นิติบุคคลตามกฎหมายครับห้านะครับใช้สำเนาใบแจ้งหนี้ละครับที่เราจะรวมหนี้นะครับของสถาบันการเงินอื่นๆนี่แหละครับหกนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยครับใช้คำขอใช้บริการให้นำเงินจากวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลไปชำระหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลของสถาบันการเงินอื่นๆครับแต่ถ้าคุณมีธนาคารกรุงศรีอยู่แล้วเดินบัญชีธนาคารกรุงศรีบ่อยๆอยู่แล้วนะครับเป็นกลุ่มลูกค้าของเขานะครับคุณไม่ต้องส่งสำเนาบัญชีหน้าบุ๊กหน้าแรกให้เขาก็ได้นะครับเพราะว่าเงินที่ได้รับอนุมัตินะครับจะโอนเข้าบัญชีกรุงศรีของคุณครับ แวะมาดูอัตราดอกเบี้ยนิดนึงนะครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยถ้าได้รับอนุมัติแล้วอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงมันจะเป็น step ดังนี้ครับผมแบ่งเป็นสองประเภทนะครับถ้าเป็นแบบสินเชื่อเงินก้อนโอนเข้าบัญชีนะครับจะแบ่ง step ดังนี้ครับน้อยกว่า หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น ถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็ step หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วถัดไปก็จะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ step สามแสน ถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง step สุดท้าย หนึ่งล้านบาทขึ้นไปครับดอกเบี้ยก็จะลดหลั่นกันไปนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพพนักงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจครับแล้วก็จะแตกต่างกันไปขึ้นกับระยะเวลาผ่อนด้วยครับแต่ถ้าคุณสมัครแบบเป็นวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนนะครับ revolving loan นะครับจะมีสาม step ดังนี้ครับน้อยกว่า สามแสน บาทนะครับดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามแสนหนึ่ง บาทถึง เก้าแแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี และสุดท้ายถ้า หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ยถูกลงมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ซึ่งถ้าเป็นสินเชื่อหมุนเวียนนะครับ ค่างวดที่เรียกเก็บขั้นต่ำนะครับ จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ของเงินต้นคงค้างรวมดอกเบี้ยครับ และนี่ก็เป็นสาระรายละเอียดนะครับ ของสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล บริการรวมยอดหนี้ Balance Transfer ของธนาคารกรุงศรีเขาครับ ใครสนใจนะครับสามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์ของกรุงศรีเขา ดับเบิลยู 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 ดอทกรุงศรี ดอท คอม นะครับหรือสนใจสมัครนะครับก็สมัครที่สาขากรุงศรีเลยก็ได้นะครับหรือจะสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์ของกรุงศรีเขาก็ได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเราไม่มีลิงก์สมัครโดยตรงครับแต่ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอันไหนที่เราตอบได้เดี๋ยวเราตอบให้เลยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วถ้าอยากทราบหรือให้เราทำคลิปเรื่องอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ